ครับผมพอดีเห็นข่าวธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับอ่าก็อนุญาตให้ธนาคาร พาณิชย์นะฮะที่เป็นหุ้นทั้งหลายนะฮะสามารถที่จะจ่ายปันผลระหว่างกาลได้ในไตรมาสหนึ่งนะครับโดยที่ไม่ให้เกินร้อยละห้าสิบนะครับ ก็อาจจะเป็นตัวที่เป็นปัจจัยบวกสำหรับหุ้นกลุ่มแบงค์นะครับก็ลองเทรดกันดูนะฮะมีหลายๆตัวที่น่าสนใจนะครับอย่างตัวนี้กราฟนี้คือตัว บี บี แอล นะครับตัวแรกนะฮะเผื่อจะไปหาหุ้นเทรดหรือวางหน้าเทรดกันดูนะครับตัวแรก บี บี แอล นะครับ ตัวที่สองนะครับคือ เอส ซี บี ครับ เอส ซี บี ครับ อาจจะวางหน้าเทรดวางแถวๆแนวต้านเดิมก็ได้นะฮะจุดแนวต้านเดิมอาจจะเป็นจุด target ขายก็ได้อันนี้แล้วแต่นะฮะแต่จุดเข้าซื้อนี่ลองวางหน้าเทรดกันดูนะครับแล้วก็ stop loss กันนะครับ เอ่อ K-Bank น่าจะขึ้นไปเยอะแล้วนะครับมันมีข่าวเรื่อง เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับแต่ถ้าเล่นตามตามธีมนี้ก็อาจจะพอเล่นได้หน่อยนะครับก็อาจจะพอมีแกปตามแนวต้านเดิมนะครับอาจจะลองขายดูนะครับ ลองวางหน้าเทรดกันดูนะครับตัวปันผลดีๆนะฮะมีตัวอื่นนะครับที่ ติด list นะฮะปกติเลยก็เป็น Tisco นะฮะนี่ก็ตัวนี้ก็ปันผลดีเหมือนกันนะครับ นะครับปันผลดีเหมือนกันฮะ Tisco นะครับถัดมาฮะก็คือเป็นตัว เค เค พี ครับ เกียรตินาคินนะฮะเกียรตินาคิน ก็ปันผลดีเช่นกันนะครับ ลองวางหน้าเทรดกันดูครับอันนี้อาจจะเล่นตามธีมได้นะในแต่ละตัวครับผมขอบคุณครับ